เป็นก้อนๆอืม อืม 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 อืมไม่ได้ อืม อืม นะคะทุกคน มากินผัดไทยซื้อมาตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยเป็นก้อนแล้วเนี่ย มีลูกสาวอยู่ข้างๆนะจ๊ะวันนี้ เต้าหู้ ยา อยากไปลูก ดูลูก จะเล่นไฟแม่ อืมยืนอย่างนี้แหละ เราจะกินไปก้อนๆนะทุกคน วิถีคนขี้เกียจนะคะเดี๋ยวก็กินเลย อืม เต้าหู้ ก้อนใหญ่ๆอืม อืมเป็นก้อนเลย อืม อืม ลูกก็คืออยู่ข้างๆเลยนะจ๊ะ เป็นก้อนๆอืม อืม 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 อืมไม่ได้ อืม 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 เบบี อย่าลูก เนี่ยเหตุผลที่แม่ไม่ใส่พริก กลัวลูกลุยด้วยไม่เอา อย่า ต้องใส่พริกนี่หนูแสบมือนะเนี่ยแม่ไม่ใส่พริกแม่รู้ว่าหนูต้องป่วนแม่ อืม อืมอืมไข่ ได้เยอะนะทุกคนผัดไทยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ยหิวเสียงดัง อิ่มแล้วเนี่ย ได้เยอะมาก ยี่สิบบาท ไม่เอาลูก อมเยอะมันบาดปากนะเนี่ย อืม อืม วันหนึ่งเก็บไว้กินรอบสอง เมื่อก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้ยไม่เอากด subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยเด้อ บ๊ายบาย